สวัสดีครับ ทุกท่านในซูมนะครับ ก็ เดี๋ยวขอรายงานตัวพร้อมกับโปรไฟล์ไปเลยแล้วกันครับ จะได้จบกันทีเดียวสั้นๆครับ ก็วิกรมเปรมสุขนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นวิศวกรนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก ไม่ถึง2 อาทิตย์ดีเท่าไหร่ก็ จะ เข้าอยู่วัยเกษียณแล้ว นะครับ แล้วก็ อยู่ในการนักธุรกิจ MA ระดับมรกตครับ คุณสุภักดิ์และคุณประสิทธิ์ไต่ทันครับ แล้วก็ EDC ระดับโลกนะครับ คุณ ชัชวาลอินทนะ แล้วก็คุณเพ็ญพักฟ้าทองศรีสุขดีครับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากคำสอนครับ ดรวิทัศน์และดรเจนาพรเจเด็จครับผม ก็วันนี้ไม่มีสไลด์ครับ เราเหมือนมาพูดกันในลักษณะแบบ เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็อดีตนะครับ ก็ จบมัธยมเนี่ยจากโรงเรียนสูงหลาบวิทยาลัยครับ ธรรมดาไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับผมอะ ไปสอบคัดเลือกได้แม่กับพ่อยังไม่รู้เลยว่าสอบเข้าสูงหลาบได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจบป.ตรีที่ วิทยาเขตเทเวศ แล้วความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่มัธยมเนี่ย เราอยากเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราเข้าป.ตรีไม่ได้ครับ เพราะว่าเราวู่วามไปหน่อย แต่มาเข้าป.โทครับวิศวกรรมแหล่งน้ำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับ อยู่เรียนโทอยู่ประมาณสัก เกือบ3 ปีครับ จริงๆจะ4 ปีด้วยเพราะว่า แต่เขาให้รีบจบครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การศึกษาแล้วก็ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่กรมชลประทานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบเขื่อน เก็บกักน้ำ ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือเขื่อน คลองกระทะจังหวัดภูเก็ตครับ ที่ผมเป็นคนออกแบบเองแล้วก็สร้างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใช้งานได้ครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านครับ ถ้าไปภูเก็ตก็อย่าก็แวะไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทะนะครับ ก็สวยงามมากครับนะครับ ก็ต่อเลยนะครับ สมัยอดีตเนี่ย ผมคิดว่าการที่เราเรียนจบมาเนี่ย แล้วเราก็ ฝากเราคิดว่าเราเรียนจบมาที่ดีๆนะ แล้วเราก็จะ รับราชการนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่ครอบครัว ที่มีฐานะดีนะ เราก็ อยากให้พ่อแม่เราเนี่ย ได้สวัสดิการจากการที่เรารับราชการ ครับ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าราชการมันเขามั่นคง จริงๆราชการน่ะมั่นคงครับ แต่ตัวเราเองเนี่ย ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารายได้ของเรา กับความต้องการของเรามันต่างกัน ความหมายมันคืออะไร ผมรับเงินเดือน 2,600 อ่ะ ถ้าเทียบกับสมัยนี้มันคนละเวอร์ชันเลยนะ แล้วเราก็อยู่ได้นะทั้งเดือนนะ เงินเดือนเท่าไหร่ก็อยู่ได้ทั้งเดือน คืออยู่ได้นะแต่อยู่แบบพอดีอ่ะอยู่แบบพอดีครับเผลอติดลบด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็ไม่พอคือรายได้ก็ไม่พอ ก็คือก็หางานนอกทำเพราะว่าเราอยู่ในสายวิศวะได้อยู่แล้วก็ได้งานนอกทำก็ถามว่าผมมารู้จักแอมเวย์ได้ไงเนี่ยเอาจริงๆคือมันก็มีอยู่มาวันหนึ่ง มีน้องเนี่ยชวนผมไปดูเครื่องกรองน้ำเพราะผมเคยบ่นๆว่าผมอยากเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำเขาก็เลยบอกว่าพี่ เครื่องกรองน้ำแอมเวย์เนี่ย เขามีสาธิตนะอยู่ที่ JJ Mall จตุจักร ผมบอกเหรอแล้วเขาบอกว่า ถ้าพี่ไปดูเนี่ยเผื่อจะเป็นช่องทางการทำธุรกิจมีรายได้เพิ่มขึ้น พอเราได้ยินคำว่ารายได้เพิ่มขึ้นแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธแล้วเราก็ไปดูครับแต่วันนั้นเนี่ย มันฝนตก ที่ JJ Mall แล้วการสาธิตเครื่องกรองน้ำวันนั้นเนี่ยมันก็มืดนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นประสิทธิภาพอะไรเท่าไหร่เพราะมันมืดมืดจริงๆฝนตกด้วยแต่ที่ผม สังเกตก็คือว่าคน น้องผู้หญิงเนี่ย ที่เขาสาธิตเนี่ยเขาตั้งใจไง แม้ฝนตกเขาก็ตั้งใจจนจบกระบวนการเนี่ยกลับมาผมก็ไม่ได้คิดอะไรกับเครื่องกรองน้ำนะเพราะว่า ก็ ยังไม่คิดว่าจะซื้อหรือยังไม่คิดว่าจะต้องใช้เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นประชัดเจนนะครับ แต่ว่า คนที่ชวนเราอ่ะ เขาบอกว่า ถ้าพี่อยากมีรายได้ใน Amway นี่นะพี่ต้องเซ็นใบสมัครก่อน เขาก็ขอไอ้ book bank ไปเนอะเราก็รู้สึกเฮ้ย เซ็นใบสมัครอย่างเดียวแล้วส่ง book bank แล้วได้เงินเข้าบัญชีเลยนี่โอ้โห คือเราเอาอ่ะ คือเราก็ไม่รู้ ว่า ต้องทำอะไรเขาก็ไม่ได้เล่าแผนแล้วเขาก็ไม่ได้เล่าสินค้าคือเขาไม่ได้เล่าอะไรเลยครับเขาบอกว่าเซ็นใบสมัครกลางเดือนเนี่ยมีเงินเข้าบัญชี แค่นี้เองครับ แค่นี้จริงๆแล้วผมก็เซ็นไปผมก็เฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่กลางเดือนเงินมันจะเข้าเงินก็ไม่เข้าสักที แต่โชคดีครับ เขาเนี่ยชวนผมเข้า center เขาเนี่ยชวนผมเข้า center แล้วจากการที่เราก็รู้สึกว่าเข้า center มันก็ ไม่เคยเครียดนะเพราะว่า center ในแอมเวย์ก็ เหมือนกับ คลายเครียดด้วยเพราะมีตบมือ มีจับมืออะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อย จะตื่นเต้นกับการมาฟังตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าผมตื่นเต้นกับคนที่อยู่บนเวทีมากกว่า คือเป็น MC นะ คือต้องขอบคุณ MC คู่นี้เลยครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมา center ก็คือ MC น้ำกับ MC Off ในปัจจุบันนี้ครับ คือต้องขอบคุณน้องเขาเพราะว่าถ้าไม่มีน้องเขาคู่นี้ผมก็รู้สึกไม่รู้จะมา center ทำไมเพราะ ก็ คือเลยอยากคลายเครียดไงเพราะงานของเรางานออกแบบของเราเนี่ยมันเครียด แต่ถามว่า พอเราเข้า center บ่อยครั้งขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นใน center เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยมันคิดดีอ่ะมันคิดดีอ่ะ คิดจะสำเร็จ โอ้ผมก็รู้สึกว่าคนในเวรที่ดีนะคิดจะสำเร็จ ก็ด้วยความที่เราเข้าบ่อยขึ้นเนี่ยปรากฏว่า เราต้องทำสินค้าตัวหนึ่ง คุณชัชวาลมาบอกว่าพี่วิกรมต้องสาธิตเครื่องกรองน้ำโอ้ผมตกใจเลยนะ เอ้าเฮ้ยคุณต้องสาธิตเครื่องกรองน้ำแล้วเหรอเอ้าตกใจเลย ก็ต้องซื้อเครื่องกรองน้ำใช่ไหมครับ ก็ ผมมาเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยปฏิเสธไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วซื้อก็ซื้อเครื่องกรองน้ำแต่ซื้อไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านครับผมก็แอบไปเพราะรู้สึกเครื่องกรองน้ำมันราคาสูงเดี๋ยว ชิป แฟนผมก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกไปซื้อเครื่องอะไรมาเครื่องกรองน้ำเพราะเมื่อก่อนเนี่ยใช้เครื่องกรองน้ำ 4,000 ก็ใช้ได้นะแต่จริงๆ ก็เลย ซื้อเครื่องกรองน้ำเพื่อจะมาสาธิตตามที่ คุณชัชวาลบอก แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องให้คุณชัชวาลกับคุณประสิทธิ์เนี่ยไปติดเครื่องกรองน้ำเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดมันเกิดเขาจะถามราคาเนี่ยผมก็จะให้สองท่านเนี้ยเป็นคนบอกเมียผมแล้วกัน ว่ามันราคาเท่าไหร่ นี่คือจุดกำเนิดที่ผม เข้ามาทำแอมเวย์เพราะอะไรเพราะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้มันสามารถทำรายได้ให้ผมได้ เนี่ยนะครับนี่คือสาเหตุ ที่ทำไมถึงมาทำแอมเวย์ก็คืออยากมีรายได้เท่านั้นเองจากไอ้เครื่องกรองน้ำตัวนี้แหละ แล้วก็ หลายคนก็ถามว่าผม ได้อะไรในแอมเวย์หรือชอบอะไรในแอมเวย์จริงๆเนี่ยณปัจจุบันเลยนะผมบอกให้เลยนะ สิ่งที่ผมได้ที่ชอบและอยากได้ในแอมเวย์ก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพวันนี้ได้ผมกับผมชัดเจนนะสุขภาพเนี่ยแล้วแอมเวย์เนี่ยก็สอนเรื่องของความขยันให้ผม เรื่องของความพยายาม เรื่องของความอดทนผมไม่ได้นิยามความขยันจากแอมเวย์นี่แหละเขาบอกว่าความขยันเนี่ยมันก็คือการทำอะไร ซ้ำๆเดิมๆที่เราถนัด ทุกๆวัน แล้วก็ความพยายาม มันก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ถนัดเนี่ยแต่เราฝืนทำมันเนี่ย ให้ได้ทุกๆวันมันก็เลยมีความขยันกับความพยายาม แล้วก็ความอดทนคุณต้องรอความอดทนสำเร็จได้ผมรู้ใจว่าเฮ้ย กูอดทนมาตั้ง10 ปีเว้ย กว่าจะได้แพลตินัม กูก็อดทนได้เว้ยคือไม่เลิกอ่ะเขาบอกว่าแอมเวย์เนี่ยอย่าเลิก ก็อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบ ได้จากแอมเวย์นะแล้วก็ ถ้าถามว่าผมอยากได้อะไรในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยก็คือ หลังจากที่เราได้ฟังแผนเราก็รู้สึกว่า เราอยากได้ passive income อ่ะ เพราะ passive income คือนึงบอกอะไรนะทำสำเร็จแล้วเสร็จ แล้วเป็นมรดกได้แน่ แต่นี่เป็นเรื่องจริงนะครับพอหลังจากที่เราฟังลิงก์ของคนสำเร็จเนี่ย ไปมาพอฟังทุกวันเว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรรู้ป่ะ ความอยากในการที่จะมีวิถีชีวิตแบบคนสำเร็จอ่ะมันเพิ่มขึ้น แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เกิดความ คือเกิดคำถามนะ หลังจากที่ผมฟังลิงก์เนี่ยปรากฏว่าชิปคู่อ่ะเขาก็เห็นผมฟังลิงก์ทุกวันทุกวัน ฟังลิงก์ บอกฟังอะไรฟังลิงก์แรลลี่ของเพชร คุณเชื่อไหม เขาฟังจนเขาเป็นเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นไอดอลของคุณณัฐวัฒน์อ่ะ แล้วเขาก็ถามคำถามผมนั้นโคตรจี๊ดเลยนะก็ถามว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะเป็นเพชร โอ้โหตอบยากไหมครับเมื่อไหร่เราจะเป็นเพชร คือ มันจี๊ดมากเลยเพราะอะไรป่ะเราฟังแรลลี่เพชรแล้วเมื่อไหร่จะเป็นเพชรผมเนี่ยไม่ตอบเขานะในช่วงแรกผมก็ใช้วินัยพิเคราะห์ตัวเองนะแล้วก็ทบทวนแล้วค่อยๆไปกระซิบกับเขาอ่ะผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ก็เมื่อตอนที่เราเปลี่ยนนิสัยจากนิสัยเดิมให้เป็นนิสัยใหม่ของคนสำเร็จได้เนี่ยเราจะเป็นเพชร เฮ้ยเมียผม ไม่พูดอะไรสักคำเลยนะมันเหมือนคำตอบที่เขาแบบเขาคงจะเก็ตน่ะท่านนิสัยแกอย่างนี้ ก็เป็นงี้ไปก่อน แต่ว่าโอเคแล้วล่ะผมคิดว่าการที่เราจะเปลี่ยน นิสัยให้เป็นนิสัยใหม่ก็แสดงว่าเราต้องการ move ตอนนี้ผมก็เริ่ม รู้สึกแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่แล้วให้มันเป็นคนสำเร็จมากขึ้นอย่างเช่นเราจะเป็นมรกตเราก็คงจะต้องทำนิสัยให้เป็นคนที่เป็นจะต้องเป็นมรกตนะครับนิสัยเดิมผมคงเป็นไม่ได้แน่นอนนะครับความขยันผมไม่ใช่ความขยันของคือก็ไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับคนแอมเวย์ด้วยกันเนี่ยไม่ได้เยอะเพียงแต่ผมอาจจะไม่หยุดทำเท่านั้นเองไม่หยุดก็ ผมก็อาจจะเหมือนเต่านะก้าวไปทีละก้าวนะครับ อันเนี้ยก็คือ มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่ามิติใหม่นะ ที่เกิดคำถามนี้ขึ้นมาในใจผมจริงก็โอเคนะครับแล้วก็ มีอันนึงนะครับก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีบัญชีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ upline นะครับ คุณมรกตแอลมรกตประสิทธิ์นะครับแล้วก็ EDC ชัชวาลนะครับ แล้วก็ เพื่อนในกลุ่มทุกท่านนะครับ ทุกระดับเลยก็ที่เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผ่านแพลทินัมเมื่อปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบพระคุณมากครับแล้วก็ภายในปี 6566 ผมการันตีเลยนะครับว่าผมจะต้องเป็นอัญมณีได้แน่นอนครับมรกตผมคงไม่เอาแล้วครับผมขอเป็นเพชรด้วยคนนะครับสวัสดีครับ
สุดยอด